สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการ Mr.Prem นะครับ วันนี้เราจะเปลี่ยนรายการจาก Notto Review Toy เป็น Mr.Prem แทนนะครับ เพราะว่าของเล่นของผมน่ะ เออมันมีแต่พวกไม่ดีแล้วฮะก็เลยรีวิวไม่ค่อยได้ครับ เพราะว่าคลิปของผมเนี่ยหายไปหลายวันเลยนะครับ เรามาเริ่มตอนกันเลยดีกว่าครับ ตอนนี้มีชื่อว่าเจอเพื่อนใหม่นะครับ เรามาเริ่มดูกันเลย
อืมโอ้ยตื่นเช้าแล้ว เอาเอ้ยนาฬิกาปลุกกี่โมงแล้วอะ เอ๊ะนั่นจะ อะไรนิ่มๆ นายคือใครเนี่ย งั้นจะฉันจะให้นายเป็นเพื่อนฉันเลยแล้วกัน ก่อนอื่นนายชื่อว่าอะไรดี หน้าตาอย่างนี้ เท็ดดี้แล้วกัน สวัสดี สวัสดีเพื่อนใหม่ วันนี้ เจอเพื่อนใหม่ก็เลยจะทักทายกันหน่อยดีกว่า นี่คือเพื่อนของฉันทั้งหมด อืม และนี่คือช้าง เพื่อนของฉันทั้งหมด วันนี้นาย วันนี้นายช่วย หาท่าออกกำลังกายให้ฉันหน่อย ฉัน อยากจะลดน้ำหนักมากเลย อืม อืม แล้วนายจะทำอะไรให้ดูเหรอ อืมอะไรของนายเนี่ย จะทำอะไรของนายเนี่ย โอ้ซิทอัพ ได้เลย ดีมาก โอ้ ดีนายง่วงแล้วเหรอ มานอนกัน มานอนกันเถอะ นอนหลับฝันดี
ตอนนี้ก็จบไปได้อย่างสวยงาม ถ้าใครชอบคลิป Mr.Prem นะครับ ฝากกดไลค์และกด Subscribe Channel ผมด้วยนะครับ เพราะว่า เปลี่ยน Channel ใหม่นะครับ ถ้า ท่านผู้ชมนะครับ อยากจะให้ทำตอนอะไรครับ ก็บอกกันมาได้เลยครับ คอมเมนต์ด้านล่างเลยครับถ้าคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ